หมาป่าตัดบอลได้ครับส่งมาที่หมายเลขหกหมายเลขหกขึ้นเลยครับสองแต้มครับสวยงามมาก ทีมหมาป่าเนี่ยเป็น ทีมมาจากเกษตรศรีชาป่ะครับ ใช่ป่ะ อ๋อโอเคครับโอ้โหมาร่วมขอบคุณมากมาร่วมการแข่งขันไกลจริงๆมาจากศรีราชาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ เงินรางวัลไม่สนใจครับสำหรับทีมหมาป่าร่วมการแข่งขันเพื่อเอาประสบการณ์เท่านั้นถ้าได้ที่หนึ่งเงินรางวัลไม่ต้องเอานะครับ ตัดบอลไม่ได้ครับผมหมายเลขสิบสาม โยกรอเข้ามาไม่ส่งใครเอาเอาเลี้ยงมาตั้งไกล ส่งมาหมายเลขเก้าครับ เดี๋ยวนะครับขอสักครู่เพราะว่า อีควอไลเซอร์ผมไม่ค่อยดีเลยไฟมิก สิบสามเทอัพโอ้โหสวยงามครับลูกนี้นำไปเป็นหกต่อศูนย์ โอ้โหไล่ full court press เลยนะครับเต็มสนามสำหรับศรีราชาทีมหมาป่า หมายเลขสิบสาม โอ้โหลูกนี้ กอดบาสไว้แน่นเลยครับส่งมา ต้องขอทางฝ่ายจัดต้องขออภัยนะครับเนื่องจากวันนี้โรงยิมของเรานั้น ไม่ได้ทำการต้อนรับกับฝนนะฮะอาจจะมีเป่าเข้ามาบ้างพัดเข้ามาบ้างต้องขออภัยด้วย แต่เย็นๆครับใจเย็น ส่งมาหมายเลขไม่ส่งให้เพื่อนซะงั้น ไปแล้วครับหมายเลขเก้า อดีตเยาวชนทีมชาติโอ้โหดูค้างตัวครับ กล้ามท้องล้วนๆโอ้โหซิกแพค สุดยอดครับหมายเลขเก้าอดีตเยาวชนทีมชาติ สุดตีนจริงๆลูกนี้ค้างตัวปล่อยบัส ข้อมูลจริงครับผมผมอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อกี้ ขอแสดงความยินดีกับสาวกแมนยูนะครับเมื่อคืนเสมอไปแล้ว ขอแสดงความยินดี ครับผม ผมไม่อยากจะบอกว่าสมน้ำหน้าครับถ้าเอาเดวิดมอยไว้ตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ <laughs> วันนี้ครับร่วมกันเชียร์ครับคู่แรกครับหกโมงครึ่งครับ หงแดงลิเวอร์พูลปะทะกับไก่ เอ่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ แข่งเสร็จจะเพิ่งรีบกลับนะครับศาลาริมน้ำรอท่านอยู่นะฮะปลาเผา จ้างเข้าไปสามแต้มสวยงามมาก โอ้โหสิบเอ็ดศูนย์ โรงไฟฟ้าจะเอาแต้มป่ะครับเนี่ย ขอแต้มหน่อย ดูสิบสองอ้าว ฟาวครับ หมายเลขหกครับฟาวตีกรรมการบอกเดินมาบอกชัดเจนเลยตี ลูกโทษครับลูกแรก ดูครับเก่ง โอ้โห ตาย ซ้อมมาตั้งนานรองเท้าก็แพง ลูกที่สอง เออแม่เล่นให้มันสมรองเท้านะครับ ไปยังชั่ว แม่ ใส่รองเท้าก็แพงเล่นขี้กากจริงนะ ดูนี่ดูดู ดูครับเยาวชนทีมชาติอีกแล้ว โอ้โหช้างตัวสุดเก่ง นี่ครับผลของการกินเวเยอะสำหรับหมายเลขเก้า เพิ่งได้แชมป์ประเทศไทยมานะครับกับทีมแม็กโกดสำหรับหมายเลขเก้า โอ้โหสุดยอดมาก อีกแล้วดูดูแม่ ไปแล้วครับหมายเลขสิบสอง ไม่จ่ายครับเล่นมาสมรองเท้า นี่ ไม่ลงดูไม่กระโดดนะครับยังเคว้งคว้างเอามาดิ สิบสามเอาขว้างไว้ใครวะนะ ใจเย็นครับหมายเลขเก้าบอกใจเย็นกูหายใจไม่ทัน ใจเย็นครับผมค่อยๆวิ่งครับโรงพยาบาลอยู่ไกลนะ ส่งไปหมายเลขสี่หมายเลขสี่ส่งไปเก้าเอาอีกแล้วหมายเลขเก้าทำยังไงโอ้โห ส่งมาสิบสามสิบสามพุทธแม่งเลย สวยงามครับไม่ลง นี่รองเท้าบาสที่ดีต้องแบบหมายเลขแปดโรงไฟฟ้าบางประกงใส่นี่ โอ้โหไม่ลงอีกครับ ไม่รีบครับค่อยๆเล่นสำหรับทีมหมาป่า ต่อไป ชุดโอ้โหไปครับสวยงาม เสียงมันไม่ออกนะ คุณยักษ์ มีไหมครับ รบกวนแล้วครับผม แต้มตรงไปเอาเอายังไงยังไง อยู่ที่หมายเลขหกครับ ขอเวลานอกครับทีมโรงไฟฟ้า โอ้โหลูกนี้ไม่ลงครับ สำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับที่ยังไม่สะดุดก็คือทีม เชลซีนะฮะ แมนซิตี้เมื่อคืนก็โดนไปแล้วนะฮะ โดนสโต๊กไปแล้วหนึ่งศูนย์ แมนยูเสมอ เชลซีชนะนะครับ หมายเลขห้าครับชูดไม่ลงครับ กำลังจะบอกดีไงครับ อย่าไปบอกดีดิถ้าบอกไม่ดีเท่านั้น ไปแล้วครับ ทีมหมาป่าหมายเลขสิบสาม ระวังครับระวังกิ้งไประวังอันตรายโอ้ช่วยกันโอเคครับ ยังดีนะครับที่สนามเรามันเป็นปาเก้อย่างดีนะฮะล้มไม่เจ็บ หมายเลขเจ็ดครับเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปชุดอ้าวโอ้โหแดงเหลือไปหน่อยครับขออภัย เขาชุดไปนู่นเลย ไอ้เหี้ยแม่สวยงามมากตรงนี้ชูดว่าวซะงั้น หมดเวลาการแข่งขันครับใน quarter ที่หนึ่ง